ลูก หนักไม่ด้วยพันเดียวชุบ โอ้มันจะมีดิ แบบนี้ยังนุ่มเดียวเนี่ย อีแล้วป้า
อีนอกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาในงานพิธีอาบเดือน หลานชายนะคะ นี่คือขั้นตอนวิธีการทำดีชะของกะเหรี่ยงแดงนะคะทุกคน นี่เวลาเขา หุงข้าวนะคะ หุงข้าวค่อนข้างแฉะแล้วก็นำมานวดแบบนี้นะคะ
你们个他爸爸。
你就那个嘛，一毛得了呢。
ว่าหมูแล้วเจ้าเรา
เออจุกนั่นน่ะ แต่น้ำมาเรา
ได้ไหมน่ะนะคะ นี่อยู่ที่อยู่อะไรน่ะ
เปิ้นบอกว่าจุบน้ำแห่น้อยนึงว่ะ มันจะได้ อันนี้
สนามมันสนาม แต่สอยก็เขามีตรงนี้เลย
อ๋อกะ ใส่กำน้อยกำน้อย น้ำต้มไก่
เออ มันเบี้ยก็มันเจอขึ้นเลย
เอาสับจุบน้ำตรงไก่เอาก็
มัน
มันเฮ็ดให้มันติดว่ะ
ข้าวนี่เราต้องนวดให้ละเอียดเลยนะคะ ทุกคนนวดให้เหนียว นวดให้แบบ ให้ เละที่สุดเลยนะคะ ทุกคนนี่ แม่นแม่น อันนี้คือไก่ที่ย่างเสร็จแล้วไปตามตามเสร็จแล้วมาคั่วต่อนะคะ ทุกคนคั่วกับน้ำมัน ต้องใช้กำลังของผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็ถ้าทำน้อยๆก็ ทำไหวอยู่ค่ะ แต่ถ้าหม้อใหญ่ๆอย่างนี้ต้องใช้ผู้ชายมาช่วย กันทำค่ะ
เอาไปมาไก่โลกเลย
ถ้าแล้วดิฉันนี่ เจ็บแขนขอยาคลายกล้ามเนื้อหน่อยหน่อยเนาะ ยาคลาย เออปัญญาเอี้ยมัว ก้อยๆทำไป อืม
โอ้
โอ้ยทับหมดแล้วนะ
พอกันเลย ต้องใส่น้ำใส่เครื่อง ใส่น้ำใส่เครื่องใส่ไก่
ข้าวเฉยๆยังยังไม่ได้ปรุงรสเลย อันนี้ นี่ อันนี้คือใส่น้ำซุปเข้าไป น้ำซุปกระดูกที่ต้มไว้นะคะ ข้าวนี่คือข้าวที่เราต้ม เอ้ย เราหุงแบบแฉะๆ แล้วเรานำมานวดนะคะทุกคน นวดด้วยไม้ไผ่นะคะ นี่คือเครื่องปรุงของเขานะคะ อันนี้คือคิวนะคะ อันนี้ต้นหอมผักชี อันนี้ก็คือขิงนะคะทุกคน นี่ใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ เครื่องปรุงของดีชาก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ มีคิวหั่น มี ตะอะหรือที่เรียกว่าขิงนะคะ เราต้องไปตำตำให้ละเอียดนะคะทุกคน แล้วก็มีพริกดิบนะคะ พริกดิบตำ แล้วนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มารวมกันมาใส่ในข้าวนวดที่เรากำลังนวดอยู่นะคะ แล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าไก่เราได้ที่แล้วก็จะนำไก่ที่เราไปทอดมาใส่รวมกัน แล้วก็ทำการนวดต่อไปอีกค่ะ ใส่น้ำซุปเข้าไป ที่ทำอยู่นี้เรียกว่าดีชานะคะทุกคนเป็นอาหาร ของกะเหรี่ยงแดงเลยนะคะ กะเหรี่ยงแดงเรียกเมนูนี้ว่าดีชานะคะ ข้าวนวดข้าวตำค่ะทุกคน น้ำซุปกระดูก <laughs> คนนวดมันค่อยค้างแล้วเด้อ
ปวดกล้ามแล้วเลย แล้วเนี่ยปวดกล้ามเลยเหรอ
อืม กว่าจะเป็นดีชาได้นะคะทุกคน นวดไม่แหก
ต้องนวดให้มัน
เละๆหนึบๆอืม
เละๆเลยเหรอ
เหนียว
เหนียวเหนียวหนึบหนึบอืม
ให้มันเหนียว มันก็เหมือนข้าวต้ม
คือมันเข้ากันนั่นนะกะ
อ๋อ โอ้ข้าวเบอร์เหรอ
มันเป็นข้าวเบอร์
อ้าวมือฉัน
ถ้ากะเหรี่ยงขาวเปิ้นก็ฮ้องว่าข้าวเบอร์ถ้ากะเหรี่ยงแดงเปิ้นก็ฮ้องดีชะ
ถ้าคนความตายเอาขนนไก่
เออกำลังขนาดนั้นใจ
ที่บ้านทำไหมแบบนี้
ไม่ทำค่ะ ยังไม่เคยได้กินแล้วก็กำลังเห็นครั้งแรกอยู่เลยค่ะ
นี่ครั้งแรกนะครั้งแรกของสองคนนี้นะคะแต่ก็ต้อง ลงมือทำแล้วจ้า
ครั้งแรกสองคนเนี่ยค่ะ คนหนึ่งไตคนหนึ่งคนเมืองค่ะ
ถ้าเขามาลำบาก <laughs>
โอเค
พี่นัทอย่าจวนมาแหมเนอร์นะดอกอูละ
ก็ถามไงว่างานแต่งมีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อเนี่ย
งานแต่งพี่นัทตัวจะลาไปเชียงใหม่ใช่ไหม ถ้างานแต่งรอบสองพี่นัทถ้ามีแบบนี้ตัวจะลาไปเชียงใหม่ใช่ไหม
มาใจนะถ้างานแต่งนี่นะอย่างน้อยหมูเท่าใดก็
ยกยกหมู
หมูคันถือก็แม่บอก
ยกหมูมา
ฮะโม่
ลองงานแต่ง
ถ้างานแต่งในเปิ้นเจ้าหมูคันเหรอ
อย่าลักมากเลยทีเดียว ทำเอาเป็น
สี่ตัว อย่างน้อยสี่ตัวนะคะถ้างานแต่ง
งานแต่งรอบสองแหมสับ
เออ แต่ว่าอันนี้งานอาบเดือนนะคะงานอาบเดือน
จะทำเลยแบบเนี้ย
อยาก
<laughs> กว่าจะได้กิน
แล้วอะ
อืม
อยู่ก่อน
เออ
ไม่ใช่แล้วเด้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อมันเหมือนข้าวต้มเนาะ
ข้าวต้มนะคะเปิ้นฮ้องข้าวต้มแต่ว่าอันนี้มัน
เหมือนข้าวต้มเนาะ เดี๋ยวค่อยไปล้างกัน
ดิชะมันเป็นข้าวต้มสมุนไพรอ่ะมัน
ใส่ขิงด้วย
สมุนไพรนะ ใส่ขิงด้วยใส่คิวด้วยใส่อย่างสปะ
ยันเออคิงเคยคิวสันทมี วัดไอ้ต้นหอม
กินดูสิวะ
ก็เจ้าเหมือนพี่นัท นูดะ
อ๋อคือพี่โนตน่ะ
ยิ้มใจว่า คือถือก็ตามเลยคือสวนน้ำเต๋อแล้วไอ้นี่
อืม
ถ้าเราเอาพริกป่นใส่ อีกได้ไหมพ่อ
มันมีพริกอยู่เหรอ
อ๋อ
มันมีใจไหนเจ้า
เครื่องปรุง
เออพี่เป็นโค้เหรอ
เนาะเปิ้ลต้องใส่อยู่
เราจะมีเครื่องปรุง
ส
เออเดี๋ยวตัวลองจิ้มห่อ ชิมดูก่อน
เปิดเหรอ
เออสปอนดอลลาร์
โอ้
เอ็นดีเอ็นข้าว
ยายนุ้ยก็พอชีแค่ตัว
อืม
เรียบร้อยใช่ไหม
มันจางเกลือ
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อย ผสมต่อ
มาแม่จ๋ามาจับให้หน่อย
อันนี้ใส่เกลือเพิ่มไหมน่ะ อืมโอเค จางเกลือหน่อย ลุยต่อ ความเผ็ดนี่มันได้ละ
เพิ่งมาทำครั้งแรกนั่นเอง
อืม
รู้เรื่องไหมพี่
ดีละ ดีละ
กว่าจะมาเป็นดีชะได้ <laughs> เออ เออ ไม่หักเนอะ
จะลำมกไหนอ่ะ
อืม
นั่นตีจะลำมกไหนอ่ะ
เออ มักก็ล้ำนะกะ นี่
เหนียวหน่อย
เอาเวีย ป้อเนาะป้อโอเคป้อว่ะ อร่อยแล้วได้ที่แล้ว นี่นี่คือดีชาของเรานะคะทุกคน อ่ะใช่ปะ
ชื่อว่าบันนี้มันนะ
มาน้องนุชน้องนุชมากินเอดิชะ เอดิชะอวีอวี อวีอโม เฮ้